เริ่มชัดเจน มาแน่ ไลออนร็อค พายุลูกที่ สิบเจ็ด ของปี สวัสดีค่ะ วันอาทิตย์ที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาพบกับพยากรณ์อากาศในวันนี้ และติดตามพายุลูกที่ สิบเจ็ด กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ จากการที่เราได้เฝ้าติดตามหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดขึ้นบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก และมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนเข้าหาประเทศไทยเริ่มมีความชัดเจนยิ่งขึ้น เนื่องด้วยในขณะนี้ทางเว็บไซต์ Joint Typhoon Warning Center ได้ให้หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก เป็นหมายเลข เก้าสิบสอง ดับเบิลยู แล้ว และมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนเข้ามาทางประเทศไทยอย่างแน่นอน ซึ่งจะเป็นวันไหน เมื่อไหร่ ติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมินขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ตามที่เว็บไซต์ Joint Typhoon Warning Center ได้ให้หย่อมความกดอากาศต่ำ เก้าสิบสอง ดับเบิลยู ในขณะนี้ที่อยู่ในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก ด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ หรือที่ละติจูด หกจุดแปด องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดแปด องศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางประมาณ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งล่าสุดเว็บไซต์ Joint Typhoon Warning Center ได้ให้สถานะ Invest เป็นสีส้ม ซึ่งมีความรุนแรงระดับปานกลาง โดยจะเคลื่อนตัวไปในทางทิศตะวันตก และจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศฟิลิปปินส์ในช่วงวันที่ สี่ถึงห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะไปพัฒนาตัวในบริเวณทะเลจีนใต้โดยจะเคลื่อนตัวไปทางตอนบนของทะเลจีนใต้ ตั้งแต่วันที่ หก ถึง เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะวกกลับลงมา โดยโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ให้การเคลื่อนตัวเข้าประเทศเวียดนาม ในขณะที่เป็นพายุไต้ฝุ่น และเข้าสปป.ลาว เป็นพายุโซนร้อน และเข้าสู่ประเทศไทย ด้วยความแรงเป็นดีเปรสชัน และหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับ ทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และภาคเหนือตั้งแต่ช่วงดึกของวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งถึงแม้ลักษณะของหย่อมความกดอากาศต่ำและการพัฒนาตัว พร้อมทั้งเส้นทางของการเดินทางของตัวพายุจะค่อนข้างชัดเจนแล้ว แต่เนื่องด้วยระยะเวลายังคงอีกยาวไกล อาจจะมีปัจจัยใหม่ๆเข้ามา ทำให้ทิศทางหรือการพัฒนาตัวของพายุเปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดเวลา จึงขอให้ทุกท่านติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดซึ่งทางเราจะติดตามและนำรายละเอียดมานำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบเป็นระยะระยะค่ะ แต่เรื่องของพายุนั้นจะมีเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่ยังชี้ชัดไม่ได้ว่าจะเข้าบริเวณจังหวัดไหน ซึ่งขึ้นอยู่กับกระแสลม ซึ่งหากมีการหักเห อาจทำให้ตัวพายุเข้าสู่ตอนกลางของภาคอีสานเลยก็ได้ เนื่องจากร่องมรสุมในช่วงเวลานั้น จะเคลื่อนลงมาต่ำพาดผ่านตอนกลางของประเทศ ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามและเฝ้าดูกันอย่างต่อเนื่องว่า พายุลูกนี้จะมีความรุนแรงเทียบเท่ากับพายุเตี้ยนหมู่หรือไม่ ซึ่งเมื่อเราได้ย้อนกลับไปดูพายุเตี้ยนหมู่ ได้พัฒนาตัวเป็นพายุโซนร้อนแค่วันเดียว ก็ขึ้นฝั่งและลดระดับลงเป็นพายุดีเปรสชัน พร้อมทั้งเดินทางเข้าสู่ประเทศไทย ซึ่งเป็นเพียงหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ซึ่งในขณะนั้นได้คาดการเอาไว้ว่าจะเข้าทางด้านจังหวัดมุกดาหาร และทำให้มีฝนตกในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันออก แต่พายุมันกลับกระโดดไปตกในบริเวณจังหวัดขอนแก่น รวมถึงบริเวณภาคกลาง จึงทำให้เกิดฝนตกหนักจนน้ำท่วม ที่เราได้เห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี้ แต่ในส่วนของเส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำตัวใหม่นี้ อาจจะพัฒนาเป็นพายุโซนร้อนอยู่หลายวัน ซึ่งอาจจะทำให้พายุมีกำลังแรง ซึ่งเราก็ต้องเฝ้าติดตาม และดูโมเดลเพื่อเป็นแนวทางเอาไว้ก่อน เพื่อที่จะได้เตรียมตัวยกข้าวของมีค่าขึ้นสู่ที่สูงในระยะเวลาที่เหลือต่อจากนี้ โดยในส่วนสภาพอากาศในวันนี้ กรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์อากาศเอาไว้ว่า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น โดยมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคกลาง และภาคตะวันออก โดยสภาพอากาศในภาคเหนือ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตาก อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี ลพบุรี และสระบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามัน มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร จากพยากรณ์อากาศจะเห็นได้ว่า บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้จะมีฝนน้อย พร้อมทั้งมีอุณหภูมิที่สูง ส่วนในบริเวณภาคอื่นๆ จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นเล็กน้อย ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วยนะคะ ช่วงนี้สภาพอากาศยังคงแปรปรวน ส่วนในพื้นที่ที่ต้องประสบกับภัยน้ำท่วม พร้อมทั้งระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้น ขอให้ทุกท่านเฝ้าระวัง พร้อมทั้งส่งกำลังแรงใจไปช่วย ขอให้สถานการณ์น้ำเข้าสู่สภาวะปกติโดยไว ส่วนพ่อแม่พี่น้องท่านใดยังไม่ได้รับความช่วยเหลือ ให้เข้าแจ้งหน่วยงานราชการทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องได้ทุกช่วงเวลาค่ะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์ กดถูกใจและกดแชร์คลิปของเรา ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ